จังหวัดตราดให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลห้วงน้ำขาว จังหวัดตราดปล่อยขบวนรถตามโครงการปันน้ำใจห่วงใยชาวตราด เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนก้อนหินจนล้มได้รับบาดเจ็บ เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนก้อนหินจนล้มได้รับบาดเจ็บ คืนวานอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือเขตหนองบอนได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองบอน ซึ่งเมื่ออาสาสมัครได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ชนหินก้อนใหญ่ที่วางอยู่ริมถนนจนล้มทำให้มีผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชายทราบเพียงชื่อเล่นว่าอามอยู่ที่บ้านท่าน้ำล่างตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่อาสาสมัครกู้ภัยได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลบ่อไร่พร้อมจะได้ติดตามหาญาติมาดูแลต่อไป จังหวัดตราดให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลห้วงน้ำขาว นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วย นายอวิรุธวรกิจไพศาลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด นายพิระเอี่ยมสุนทร นายอำเภอเมืองตราด คณะกรรมการเหล่ากาชาดตราด คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด เจ้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเครื่องนุ่งห่มให้กับครอบครัวของนางสาวจิรพรเทียนชัย อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าหมู่ที่สาม บ้านคลองหลอด ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด หลังประสบ ปัญหาไฟไหม้บ้านบางส่วนในบ้านหลังดังกล่าว โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้จากปัญหาเพลิงไหม้ดังกล่าว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือประกอบด้วย สำนักงานเหล่ากาชาดตราด เงินช่วยเหลือจำนวน สามพัน บาท พร้อมด้วยเครื่องนอน คณะแม่บ้านมหาดไทย มอบเงินช่วยเหลือจำนวน สองพัน บาท สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ปัญหาสังคม กรณีฉุกเฉินจำนวน สองพัน บาท นอกจากนี้ยังมีเงินช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด หรือสพป.
อีกจำนวน สามพัน บาท รวมเป็นเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น หมื่น บาท เครื่องยังชีพจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราด อย่างไรก็ตาม ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด จะได้เสนอ ขอเงิน อนุมัติเงินกองทุนประกอบอาชีพให้กับนางสาวจิราพรเทียนชัย และบุตรทั้งสองคนที่มีความต้องการเลี้ยงไก่เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดปล่อยขบวนรถตามโครงการปันน้ำใจห่วงใยชาวตราดให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยยากลำบากเดือดร้อนจากปัญหาโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการปันน้ำใจห่วงใยชาวตราด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดนำโดยนางสาววรรณาอรัญกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดร่วมหน่วยงานการกุศลและภาคีและเครือข่ายร่วมจัดขึ้นโดยบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการจัดโครงการปันน้ำใจห่วงใยชาวตราดในครั้งนี้เนื่องจาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ภาครัฐมีมาตรการด้านต่างๆที่หยุดยั้งการแพร่ระบาดในการควบคุมให้ได้กลับมาสู่สภาวะปกติโดยเร็วจึงมีมาตรการต่างๆบังคับใช้โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตราดเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามคำสั่งของศูนย์สถานการณ์และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยได้รับผลกระทบสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดจึงได้จัดทำกิจกรรมพมโมบายปันสุขสู่ชุมชนภายใต้โครงการปันน้ำใจห่วงใยชาวตราดในครั้งนี้ขึ้นโดยเปิดรับบริจาคสิ่งของของผู้มีจิตศรัทธาองค์กรการกุศลและภาคเอกชนในการจัดรถบรรทุกเครื่องยังชีพเพื่อนำไปมอบให้กับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพ พันสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองตราด อำเภอเขาสมิง และอำเภอบ่อไร่ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งตู้ปันสุขในแหล่งชุมชนที่อำเภอเมืองตราดจำนวน ห้า จุด ในตำบลบางพระ ตำบลหนองเสม็ด ตำบลหนองสโหน และตำบลตะกางอีกด้วย
ก่อนบิณฑบาตในแต่ละวัน ก็นึกถึงว่าเดี๋ยวจะต้องไปเห็นโยมเนี่ยจบหัวจบเกล้า ฝึกจบนะโยม ฝึกจบ อะไรอะไรที่ มันไม่ค่อยจะจบมันได้มันจะได้จบง่ายขึ้น ฝึกจบอะไรที่จบยากๆมันจะจบง่ายขึ้น ก็นึกถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีความโกรธข้ามคืนความเกลียดข้ามคืนความอาฆาตข้ามคืนข้ามวันข้ามปี มันก็ไม่จบสักที แต่ถ้าเราฝึกจบจบแล้วนะเจ้าค่ะข้าวนี้ไม่เป็นของดิฉันต่อไปไม่เป็นของกระผมต่อไปจบแล้วจบ อะไรที่รู้สึกว่าจบบ่อยๆเนี่ยท่านทั้งหลายตรงนี้กำลังพูดถึงว่าคนโบราณก็คิดคำไว้ดีว่าจบแล้วก็คือฝึกความรู้สึกว่าจบจากความเป็นของเราเพราะความทุกข์ที่มันมีอยู่ในชีวิตมากมายเนี่ยเพราะว่า นี่ตัวเราเราคิดว่าเป็นตัวเราก็มีของเราบ้านเรารถเราต้นไม้ล้มทับรถเรา ลูกลูกเราเสียคนโน่นนี่นั่นภรรยาเราสามีเรามันมีของเรามากมาเติมความเป็นตัวเป็นตนมากขึ้นมันก็จบยากขึ้นฉะนั้น ความทุกข์มันก็เกิดเข้าไปอยู่จากการที่ว่ามีความรู้สึกว่ามีตัวเราจริงๆมันก็ไม่มีตัวเราและของของเราจะมีได้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนั้นแต่เมื่อฝึกจบจากการที่ บริจาคไปทำไปจบจากเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้บ่อยๆจบจากสิ่งที่เป็นของเราบ่อยๆฝึกว่าไม่ใช่ของเราบ่อยๆมันก็ทำให้จิตของเราเกิดความคุ้นเคยกับการจบ เมื่อจิตมันจำวงสวิงได้มันเหมือนกับนักกีฬาตีกอล์ฟเมื่อตีจนกล้ามเนื้อมันจำวงสวิงได้ นะจิตพอมันทำบ่อยๆพอมีอะไรมากระทบพอจบเถอะ จบแล้ว ไม่ต้องไปนอนโกรธข้ามคืนไม่ต้องไปนอนเกลียดข้ามคืนจบแล้วจบจบจบ และมันจะจบเร็วขึ้นเมื่อมีอะไรมากระทบปั๊บมันก็จบง่ายจบง่ายจบง่ายขึ้นความสุขมันก็เกิดขึ้นจากการเพียงแค่ว่าใจรู้จักจบสักทีไม่เก็บเอามาเป็นขยะของใจท่านทั้งหลายก็ทราบในข้อนี้ ฉะนั้น ของที่ใส่ลงในนี้ใส่ลงในบาตรหรือว่าจะบริจาคช่วยเหลือใครก็ตามทีจบเถอะ นะเพื่อเพื่อฝึกให้ใจของเราเนี่ย นะมันเกิดการรู้จักจบบ่อยๆ ตรงนี้อาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนะโยมนะเราก็เป็นเพื่อนร่วมฝึกปฏิบัติกันไป แต่เพื่อที่จะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่าอะไรที่มันจะจบได้ง่ายมันต้องเกิดจากการฝึกจบฝึกจบซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรน่าจะต้องจบเพราะมันก็ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เรามาสร้างอัตตาตัวตนว่านี่คือเราของเรามันก็เลยกลายเป็นผูกพันกันมาเนิ่นนานไม่รู้กี่ล้านภพล้านชาติมันก็ต้องมาฝึกกันค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะได้ไม่ต้องมาหมุนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสักทีกลับมาเป็นสามีเขาเป็นภรรยาเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรวนเวียนกันอยู่เมื่อฝึกจบที่ขันนี้ฝึกจบที่ของที่บริจาคไป มันก็ทำให้ใจมันไม่จบ ทำให้ใจ มันค่อยๆรู้จักจบจบจบแล้วมันจะได้ไม่ต่อภพต่อชาติเพราะจิตที่มันไม่จบนั่นแหละมันไปสร้างภพสร้างชาติคอยเราไว้ แล้วเราก็จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในการที่จิตมันไปสร้างสิ่งที่ไม่รู้จักจบนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก่อนบิณฑบาตว่า เมื่อจิตเรารู้จักจบบ่อยๆฝึกมันได้ มันก็จะเกิดการจำและตัวเราก็จะได้ไม่ต้องจำอะไร และจิตมันก็จะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันไม่ไปนึกถึงอดีตอดีตที่ผ่านไปมันไม่จบนึกถึงอนาคตโอ้อยากได้จังเลยน่าจะต้องได้สิแหมทำไมวันนั้นเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่จบสักทีฝึกอยู่กับปัจจุบันมีสติรู้ลมหายใจ ให้มันจบได้บ่อยๆที่นี่ด้วยการรู้ปัจจุบันรู้ปัจจุบัน จิตมันก็จะเกิดความมีกล้ามเนื้อของจิตมันจะเก่งขึ้นและจิตก็จะมีพลังในการต่อสู้กับกิเลสในตนขอเป็นกำลังใจร่วมกันเช้านี้เจริญพร